สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับน้าต้นฟิชชิ่งนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวลองหมายข้างทางดูนะครับ ก็ติดถนนก็หมายมหาชนพอสมควรครับ ก็ไม่รู้จะได้ตัวไหมก็ลองติดตามรับชมครับผม ก็เป็น เหยื่อแบทคิวนะครับ เหยื่อชนิดนี้ก็ ดีอย่างหนึ่งนะผมว่าคือถ้าปลากัดโดนแล้วมันโอกาสหลุดยากครับแล้วกัดเสร็จก็ไม่ต้องส่งอะไรเยอะก็กัดเสร็จวัดสวนเลยแต่ข้อเสียคือมันกอช้าไม่ค่อยได้นะครับคือมันต้องบางทีบางจังหวะปลามันกัดไม่ทันนะครับเพราะมันต้องกอเร็วเพิ่งมาลุงเพิ่งมานี่ เปลี่ยนรถใหม่เลยรถนุพังเพิ่งมานี่ไม่มีอาการเลย <laughs> ไม่ตรงนั้นลุงถ้าลุงไม่ลงไม่ได้ตัวปลามันอยู่ห่างออกไป ปลามันอยู่ห่างออกไปไม่ต่ำกว่าโอ้โห60 เมตร70 เมตรอ่ะโอ้เยอะเพราะว่าตอนนั้นที่ผมลงไปนั้นปิงมีแน่ๆที่เกาะผมอ่ะ4ตัวทากอีกคือถ้าไม่ลงอ่ะไม่ได้ตัวเพราะว่าปลามันอยู่ไกล เพราะว่าตรงกลางน้ำมันลึกไงปลามันอยู่ตรงนั้นไง คือปลาโคตรเยอะคือไปยืนอ่ะแม่งกัดซ้ายกัดขวากัดซ้ายกัดขวาโคตรเยอะแต่ว่าถ้าไม่ลงไม่ได้ตัว นั่นไงกัดไม่โดนโอ้โห กัดไม่โดนนะครับ
จะตาย
ไม่ได้ มันกัดแต่มันกัดไม่โดน
นี่
มีคนตกเยอะปะ
เขาก่อนพี่ผมว่าเขามาตกนี้เขาได้ปลาช่อนมา
เหรอ
ใหญ่เลย เป็นแม่แล้วพ่อพี่มา
แล้วปกติมีคนตกเยอะปะ
เขาก่อนมีเยอะเขาได้ เขาก่อนพี่ผมมาตกทุกวันได้ปลาตัวใหญ่ทุกวันเดี๋ยวนี้มันก็มีเมื่อวานพี่ผมว่ามาตกได้ตัวใหญ่
นี่พี่ตกมันยังไม่กัดเลย
พี่มันชอบอยู่แถวๆนี้พี่ต้องรอพี่ตึ้ง บ้านพี่อยู่แถวไหน
แถวนี้แหละ
แถวนี้อะไร พี่ใช้เหยื่อแล้ว
กบยางไม่กัดเลยเนี่ยกัดทีเดียวกัดไม่โดน
พอต้องใช้เหยื่อเป็นใช้ลูกเขียดเขาตกกันเต็มเลยกับลูกเขียด มันปลาเขาไม่กินเนื้อพี่ต้องละตีหันปลาช่อนอยู่ในนี้อ่ะพี่ ปลาช่อนมันชอบอยู่ตรงที่ร่อหน่อไม้หรือตรงนั้นก็มีที่ตรงนั้นเมื่อกี้ผมไปขึ้นไฟ
มีตรงนั้นก็มี
เหยื่อที่ตีไกล
น่าจะอยู่ในนี้เยอะ
พี่มันอยู่นี่เต็มถ้าพวกนี้ที่เราเขาประจำส่วนมากเขาใช้พวกเหยื่อ มันมาไอ้นั้นเลยพี่ มันกัดดีมันกัดใต้น้ำเลยพี่ ดูดได้ไม่เอาจริง ปลามันชอบกินเนื้อ
อันนี้ตกปลามั้งปะ
เราตกครับพี่ผมก็ตกพี่ผมหาปลา ก็ เขาบางทีเขาก็ บางทีเขาไปใส่เบ็ดได้ปลาเต็มเลย พี่ต้องตีเบาๆพี่เขาไล่พี่ผมโดนแล้วตายที่ผมไม่กล้าตกเลย เขาไล่แล้วพี่ไปตีร่างกัดแต่ไม่รู้จัก
ไป
ร่างกัดเขาความมีคนได้ นี่มันไม่เคยมี มันไม่ค่อยกัดเลยพี่นะ
กัดทีเดียวแล้วหายเลย
ใหญ่พี่มันกัดแรง
ไม่ใหญ่มากกัดไม่โดน
ปลาชอบอยู่แถวไม้นี่พี่ตอนผมมาตีพี่มันอยู่แถวไม้อะที่มันจับพี่ตัวใหญ่พี่มันจับไม่อยู่
เห็นไงอ่ะเจอเจ้าถิ่นขิงซะแล้วเจอเจ้าถิ่นขิงใส่ซะแล้วชิบหายละปลาก็ไม่ได้ <laughs> โดนเจ้าถิ่นขิงอีกก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็แห้วนะครับก็ปลาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเจอเจ้าถิ่นขิงยับเลยโอ้โห ขี้เป็นเลือดเลยก็ ยอมแพ้ครับเราอ่อนเองนะครับปลามันกัดแต่ว่าเอามันไม่ได้นะครับปลากัดไม่โดนอะไรก็ว่าไปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็คลิปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ